ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วเราจะมาหาอะไรรับประทาน
จะเอา เงาะกระป๋องมาสามป๋อง
กลางวันกัน อ่าวันนี้อาหารที่เราจะรับประทานเป็นผัดไทย
และไอ้นี่ เย็นเย็น
อ่าเดี๋ยวสลับกล้องหน่อย
เย็นเจี๊ยบ
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านผัดไทย
เงาะกระป๋อง เงาะสามกระป๋อง
นะครับในบริเวณ วัดเกาะนะครับ เรามาทานผัดไทยกันแนะนำหน่อยครับว่าทำกันยังไง
ใส่น้ำมัน
ขั้น ขั้นแรกใส่น้ำมันลงไปนะครับ
หอมเจียว
อ่าน้ำมันกับหอมเจียว ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาหลายปีแล้วตั้งแต่เด็กๆอะ
หลายปี ตั้งแต่ใครเด็กครับคนกินเด็กหรือคนทำเด็กครับ
คนกินเด็ก
<laughs> อ่าคุณป้าชื่ออะไรครับ
สำอางจ้า
อ่าคุณคุณป้าสำอางนะครับร้านผัดไทยในวัดเกาะนะครับอยู่หน้า
นี่
นะครับศาลาการเปลี่ยนของวัดนะครับอ่าใส่อะไรลงไปครับ
ศาลาใหญ่ เส้นจ้า
ใส่เส้นเส้นนี้เป็นเส้นอะไรครับ
เส้นเล็กจ้า
เส้นเล็กนะครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยจ้า
อ่าอันนี้อะไรตอบครับ
น้ำใส่หน่อย้
นำ
มันได้อ่อนเส้นมันได้อ่อน
อ๋อเส้นจะได้อ่อน นะครับ ก็ผัดผัดผัดไปนะครับ
อืม อืม
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปรุงบ้างครับ
หัวไชโป
อ่าหัวไชโป๊ครับ
้
ครับต่อไปเป็น
อืม
อ๋อใส่
ใส่น้ำเต้าเจี้ยว
ใส่น้ำเต้าเจี้ยวนะครับ
น้ำปรุงเครื่องปรุง ผัดให้มัน น้ำเต้าเจี้ยว ครึ่งกระบวยพอเดียว
ครึ่งกระบวยนะครับ
จานเดียว ต่อไปก็ไข่
ไข่ไข่เป็นไข่อะไรครับ
ไข่เป็ดจ้า
ไข่เป็ดนะครับ
อืม ไข่เป็ดมันสีสวยถ้าไข่ไก่สีไม่สวย
อม อ๋อนะครับนี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยนะครับ
อืม ขออาจารย์มา
อาจารย์มาครับ
ขออาจารย์เขา
ปัจจุบันนี้ผัด ผัดด้วยเตาแก๊สแล้วนะครับสมัยก่อนนี่ใช้เป็น
สมัยก่อนใช้ฟืน
ใช้เตาฟืนนะครับก็ปรับ
สมัยก่อน
เล็กน้อยตามยุคสมัย
ทีนี้ใช้เตาแก๊สน้ำตาลเคี่ยว
ตอนเที่ยวนะครับ
ขาดอันนี้หมดอร่อยนะ <laughs> ถั่วงอก อืม
สำหรับก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนี่ก็จะเป็นนะครับ เมนูมื้อกลางวันที่เป็น ของคนไทยเราแท้ๆเลยนะครับ ในสมัยก่อนนั้น เราก็รับประทานกันแต่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซึ่งมาจากเมืองจีนนะครับ จนถึงสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ก็เลยมีแนวคิด ที่อยากจะทำเป็นอาหารที่เป็นของคนไทยแท้ นะครับ ได้รับประทานกันในตอนกลางวันนะครับ อ่าต่อไปเป็นอะไรต่อครับ
ผักชีโรย
อ่าผักชีโรยนะครับ
มะม่วงซอย
อ่า ม่วงซอยไม่พอนะครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านเราจะเพิ่มด้วยตะลิงปิงซอยด้วยนะ
<laughs>
เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวนะครับ
อืม ตามหลักเขาใส่มะเฟืองตอนนี้มะเฟืองหมดรุ่น
อ่า เดี๋ยวนี้ มะเฟืองหายากฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลอ่ามะม่วงเริ่มออกนะครับ
นั่น หายาก ถั่วลิสง
โอ้ถั่วลิสงนี่ทำไงโอ้โห
ถั่วและบด
โอ้บด คั่วแล้วบด โอ้โห วิธีการบดนี่ใช้เป็นอะไรครับขวด
ขวดบด
ใช้เป็นขวดบดนะครับ อ่าเติมหน่อยครับ
เยอะหน่อย ถั่ว น้ำตาลทรายโรยนิดหนึ่ง
อันนี้ตามปลา อืม
เสร็จแล้ว
ครับ
อ่า
จานนี้นี่เท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับประทานกัน